สิพาคุณตาลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวมาดามมาพูดนำทางก่อน ไปคุณตาเอาบัตรนี่ เด้อ สิพาไปชมเก้าอี้นะคะ โอ้สามสีเลย อ่ะลงได้อยู่นะ
ไม่รู้ครับ
ลงมาค่ะ ป่นป้ายกับเปลี่ยนใส่กางเกงที่หนูซื้อให้
เปลี่ยนแล้วครับอาจารย์
เออได้ใส่ดีเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
คุณนะคะมันจะมีเก้าอี้สอง แบบนะคะ คุณตา คุณตาชอบแบบไหนมานั่งก่อน ตัวนี้ตัวเก่าที่หนูซื้อให้นั่งก่อน
ครับ
ตัวนี้นี่ค่ะ
นี่นี่นี่
นั่งก่อนเราจะให้เปรียบเทียบ คุณตานั่งตรงนี้ไป นะคะ เสื้อผ้าก็ซักเป็นจะได้สบายใช่ป่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้นะคะ หนูจะให้คุณตาเดี๋ยว ให้คุณตานั่งที่ตัวนี้บัด คุณตาลุกเนี่ยค่ะ ลุกขึ้นก่อน ตัวนี้บัด นะ เอาคุณตา จับ มันต่ำโพดบ่จังได ลองเอ็นบัดนี้เอ็นลง
นอนเอนลง
ตัวไหนมักตัวไหน
ครับ
เออครับครับ
มักตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้ครับครับ
คักตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตัวมักตัวนี้มากกว่าบ่
ครับครับ
ตัวนี้หนูเอาเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
ครับครับครับ
เพราะว่าตัวนี้คนตัวนี้คือย่างดีราคาแพงพ่อนะคุณตา แพงมากตัวนี้
มันเลยเอ็นหลังเนาะอาจารย์เนาะ
นี่
มันจะมาเจ็บเอว
เออแม่นแม่นแม่น
นั่งตัวนี้มันบ่ได้อิงได้
จ้ะ ถูกใจเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวน้องดาก็มีเสื้อนะคะ คุณแม่วารุณีท่าน
ค่ะ
มอบให้นะ เดี๋ยวเอามาดาม
คนจบคุณแม่วารุณี
จบแหละ
พลังแสงอาทิตย์มันจะจบ เฮ็ดให้ฟรีนะ
ตัวไหนเนาะ นี่
คุณแม่
เขาเห็นตัวใส่แบบนี้
ค่ะ
นี่ มักจะบ่
มักอยู่ค่ะ
เห็นตัวมักใส่แบบนี้นะ
ค่ะ
ไปยืนตรงพ่อตาก็ได้อ่ะ บางทีก็มั่นใส่เด้อนั่งด่าเนี่ย มาบัดนี้นะ นี่คือคุณแม่วารุณีนะท่านแม่ตามอบให้น้องดาเนาะ
ค่ะ
ไปไปเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ใส่ได้เนาะ
ค่ะใส่ได้อยู่ค่ะ
คุณแม่บารมีฝากมาให้นะคะ มักเนาะคุณตาเนาะคุณอีตัวนี้เนาะ
ครับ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 
หอม
หอมบ่
เอาไว้ใส่ลงวัด
ใส่ลงวัดไปทำบุญ
เอาไว้ใส่ไปลงวัดเนาะ
บ่
ใส่นุ่งเล่นบ่ได้
ใส่นุ่งเล่น
บ่ได้เด้
โอเคนะคุณตามาขนาดนั้นบ่นี่
ครับครับ
ถูกใจแหละ
ถึกใจเลยครับ
บ่ย่านหายบ่
บ่
บ่ย่านหาย
บ่อย่าง ครับ
เอาไว้ทางเฮือนเป็นหยังเนาะ
โอ้เทิงหัวแล้วเพิ่นสิลงมาเพิ่น ว้ายเขาบ่มีคนรักปานนั้นดอกถ้าเขารักก็ให้เขาซะอะ
ทานเขาซะเนาะ
ลองใส่ดูซั่น ใส่ดู ถอดซะตัวนั้นน่ะ
ค่ะ
ไปใส่ก่อน ไปแอบโอ้ยไปรีอยู่เพิ่นพุ่น ให้เพิ่นใส่กันเด้ยเสื้อตัวนั้นเพิ่นก็ซักได้อ่ะซักเลย
ซักให้คุณตาก่อน
ซักคุณตาก่อน บ่ซักได้ยืนคุ้มอยู่เนาะ เฮ้ย เอา ได้เอล้างเนาะบัดนี้เนาะ
ครับไม่ได้เอ็นหลังครับ
แหน่ คุณตาขา คือผู้ใหญ่ใจดีน่ะเพิ่นเมตตาเฮาเด้อคุณตาเด้อ
ครับ
คือเขาเมตตาเฮาและที่สุดของที่สุดและผู้ใดสิเมตตาเฮาหนูนี่ก็ถือเขาเมตตาคือกันได้ หนูนี่ส่งต่อให้เพิ่นนะคะ เดี๋ยว
อาจารย์เริ่มเมตตาครับ
หนูก็เมตตาคุณตาแล้วก็คนที่เบิ่งหนูอยู่นี่
ครับ
คนที่สนับสนุนหนูเพิ่นก็เมตตา
ครับครับ
ถ้าหนูเว้าอันใดที่บ่ถูกใจคุณตาหรือน้องดาหนูก็ขอโทษนะคะ บางอย่างนะเพราะหยังที่หนูเว้าบางอย่างก็อยากให้ดีขึ้นหั่นละ ถ้านางดาก่อนโบ้ยเปลี่ยนชุดนี่ป้านั่นเด้มา แน่งามเลยบาดนี่
เอาไว้ใส่ไปเฮ็ดบุญ
ไปใส่เฮ็ดบุญเอา บุญหลายแล้วบ่บาดนี่ โอเคนะคะ เพิ่นก็เมตตาเฮาที่สุดแล้ว
ค่ะ ให้เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งคุณแม่วารุณีก็ได้
ค่ะ คุณตาคะอวยพรเพิ่นเนี่ยค่ะ
ครับ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อวยพรเพิ่นแน่
โอ้ยอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งค่ะ
ครับ อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อยู่ดีมีแห้งค่ะ
แม่บารมีก็เลย
คุณแม่วารณีนะคะมอบให้
คุณแม่วารุณี
แล้วก็มี
ครับ
อะไรนะเขาเรียกอะไรภาชนะอะใส่เอาไว้ใส่ กับข้าวเมื่อกี้แล้วก็มีช้อนนะคะ
ค่ะ
สองตัวนะคะสองถ้วยเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ก็ใส่ ก๋วยเตี๋ยวให้คุณตาได้ทานแล้วนะคะก็ คุณแม่วารณีก็เมตตามากซื้ออย่างดีให้เลยนะคะนี่แข็ง
คุณแม่วารุณีค่ะ
แข็งเลยนะคะก็มาดามโมโพก็กราบขอบคุณมากๆนะคะที่เมตตาคุณตาวิเชียรแล้วก็น้องดาแล้วก็มาดามโมโพเช่นกันนะคะ
ค่ะ มาดามมังโฮ
ก็น้องดาถ้าเราอยากได้ความเมตตาจากคนอื่นเราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้
ค่ะ
มีจิตใจที่เมตตาเด้อ
ค่ะ
ถ้าว่างๆนี่โตนี่พาหมาย่างเล่น
ค่ะ
ถ้าไม่อยากปล่อยมันพามันย่างเล่นเลยนี่
ค่ะ
เนี่ยพอตัวนี่โตก็พาเราย่างเล่นแน่บางทีก็
ค่ะ
พยุงเล่าหาแนวกินให้เล่านั่นคือความดี
ค่ะ
เข้าใจอยู่บ่บัด
ค่ะ
เข้าใจแต่บ่เฮ็ด
ค่ะสิเฮ็ด
ต้อง พยายามถ้าเราไม่เคยทำเราลองทำดูสิ
ค่ะ
เราเริ่มต้นที่จะทำอ่ะ คิดดีทำดีอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้ดี เสื้อเอื้อยนี่
ค่ะ
ฟังหูหูนี่ทะลุหูนี่มันบ่นี่
ค่ะ
นี่ บางทีมันก็โมโหนะบางทีมันก็ อย่างนี้นะคะแต่บางครั้งเราก็เมตตานะคะเราไม่ใช่ว่าเราจะอะไรเดี๋ยวพูดแบบ ก็ด้วยความที่เราอยากให้อะไรดีขึ้นนะคะชีวิตดีขึ้นนะคะดูคุณตาดิ กางเกงก็ได้ไหมเสื้อก็ได้ไหมเกลือก็ได้ไหมเก้าอี้ก็ได้ไหมคนแม่ตา
เพิ่นเมตตา
คุณตาเอ้ย เนาะ
ครับผม
ก็คลิปนี้มาดามโมโพก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ก็ขออนุญาตกลับไปพักผ่อนก่อนเพราะว่าทั้งวันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามและรับชมสวัสดีค่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ พันบ่มีบ่คะเสื้อแบบคุณตานี่เนาะ
เฮ้ยใส่เสื้อแบบไหน
คุณแม่ว่าดูนี่นะ
อันเดเพิ่นก็ให้ผู้ละสองตัวแล้วเด้
งามได้เนาะ
งามตัวก็ได้สองตัวแล้วบ่
ค่ะ
เพิ่นก็สิแม่ตาเรื่อยๆหั่นละ
เมตตาเรื่อยๆ
คุณตาหนูเมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
เอาหลังจากมันทำงานเนี่ยอาจารย์เนี่ย
ฮะนางจัน ให้เพิ่นเฮ็ดงานหยังน้อ
งานทางนี่แหละครับต้นขามเนี่ย
ทาง ให้นางดาทาง หืม
บ่แต่สิให้จันดามา
เออจะได้
เราบ่ได้มาเลยเนาะเรียกเราหลายเนาะ
บ่แล้วมานะมันมารถ มาทางหรือว่าอีได้เฮ็ดมันเฮ็ดบ่เฮ็ดนี่ล่ะ
มันต้องเป็นค่ะคุณตาถ้าเราเริ่มที่จะทำคิดจะทำ
เออมันเฮ็ดอยู่ดอกทางเฮ็ดหั่น มันบ่เป็นคืออีจันนั้น
ยายจันดาในเฮ็ดดีเนาะ
ครับ
โอ้ ยายจันดาเฮ็ดงานดี นางดาเด้ขี้ค้านประสัน ขี้ค้านหรือขยัน
ขยัน
แม่นบ่ ต้องพิสูจน์
ถ้าอยากขึ้นฮอดยายจันดาเพราะว่าน้องเฮากระจ่างเราดีเด้
เราก็ยายจันดาเราดีอยู่แล้วเราน่ะขยัน ตัวก็เอาแบบยายจันดาดิล่ะ ขยันบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวก็ได้ดี หน้าตาก็ดีอยู่แล้ว
ยายจันดา
ใช่ไหม ตัวน่ะ
ยายจันดามื้ออื่นเราบ่มาเล่นน้ำเฮาบ่วะ
ฮะ มื้ออื่นนี่เอ้ยสิไปหาเราจะเช้าๆอยู่มื้ออื่นนี่
วันอาทิตย์
หืม
มาวันอาทิตย์บ่
เออมาวันอาทิตย์
บางที่เรา
มาให้ยังว่าวันอาทิตย์มื้ออื่นนี่เพิ่งวันเท่าไหร่ วันพุธพรุ่งนี้
วันพุธเนาะ
วันไหนก็มาได้ นะคะคุณตา
คิดฮอดเราอะ
คิดฮอด คิดฮอดยังเราบอกวันอาทิตย์ เราบ่หูจักดอกวันใดเป็นวันใด โอเคนะหนูก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ
ครับผม
อยู่ดีไม่แห้งเด้อคุณตา
ครับครับ
คุณตาคืนเองเลยจะนั่งก่อน
เดี๋ยวลูกสาวพาไปเองค่ะ
พาเราไปเด้อบ่แม่น
ค่ะ
รับหลังเอ้ยแล้วตัวก็บ่ไปเด้อ
เอาไปค่ะ
มาเก้าอี้นี่ เอาคืนเก้าอี้นี่
เก้าอี้เพิ่นจะเอาคืนเมื่อเนาะ
ดีแล้ว คือแบ่งกันเดี๋ยวจะไปให้คนอื่นเขาด้วยเราได้ของดีแล้ว
เออเพิ่นได้เสื้อผ้างาม
ตัวนั่นแหละดีก็มู่แล้วน่ะ อือหือ ของดีแล้วก็เก็บไว้
คุณแม่มาดูนี่นะ
เออ
สีชมพู
ใส่สีชมพู
สีเหลืองน่ะ
สีส้มนี่ละ
สีส้ม
สีตัวก็ยังมูจักไป
สีส้มนะ คุณแม่วารุณี เพิ่นให้เพิ่นน่ะเพิ่นจบได้คุณแม่วารุณีเนาะ
จบแหละ เขาเป็นคนดี ถ้าเราอยากดีเหมือนเขาเราก็เริ่มต้นที่จะทำคิดดีทำดี เราก็จะได้ดี เข้าใจบ่
เพิ่นมีหลายเสื้อผ้าเพิ่นเนาะ
เอาลายเสื้อผ้าตัวน่ะ
ฮะ ไม่ยังก่อนคุณตา
ครับ
เสื้อผ้า
โอ้อีเลือดได้วะ
เรา
ถ้าเราขึ้นจะน้อยก็ถ้านางเตยก็ได้ก็ถ้าละย่าง
แล้วว่าอยากย่างใด
คุณตาไม่อยากย่างบ่
ย่างอยู่ครับ
อยากย่างอยู่
ป้าหาพาไปย่าง
เออไป
ป้าไปหาเรา
ไปหาเราเล่น
พาเราเล่น
เออพาเราย่างเนี่ย
ไป
เดี๋ยวจะให้โอกาสอยู่ ถ้าทำดีเนี่ยมีรางวัล ถ้าทำไม่ดีหนีปะ ไป เอ้ยต้องบังคับยังดิ เก้าอี้เลยเป็นไปได้ก็บ่ได้อยากเอาเมื่อดอกแต่ว่า
โอ้ย
เดี๋ยวจะเว้านะคะฮะ พาเราย่างเออ น่ะพาเราย่างแล้วจะได้ยืดเส้นยืดสายจะได้แข็งแรง
จับบ่จับลาวดอก
เออ คิดดีทำดีเสื้อเอื้อยนี่
จับลาวบ่ จับอะไรนี่แหละ
ถ้าโตคิดดีทำดีดูแลเพิ่นจังซี่นะ
พอละละ
แล้วช่วยเหลือตัวเองได้
เออได้กันตัวกระเบื้องเล่าแหละ
แต่เราจะไปหับเอาลาวอยู่คุณ
เออไป เบิ้งพ่อเลยอีหล่าเอ้ย ค่อยๆย่างละคุณตาเอ้ย
ได้บ่เข้ามาห้องน้ำได้บ่
ได้อยู่
เดี๋ยวหาทาง
อืม
ได้บ่ เดี๋ยวจูงไปพุ่น
ค่ะคลิปนี้มาดามโพก็ขออนุญาตกลับจริงๆนะบัดนี้นะ
เพิ่นเมื่อได้บ่
เออ เรื่องเก้าอี้นี่ที่จริงก็ไม่ได้อยากเอากลับหรอกค่ะ แต่ในเมื่อเราเห็นมันเป็นแบบนี้บางทีมันก็ ไปแบ่งปันให้คนอื่นต่อดีกว่านะคะ คนไหนที่ เขาไม่มีจริงๆเราก็จะส่งต่ออีกทีหนึ่งนะ อันนี้เป็นเก้าอี้ตัวนี้คือมาดามโพเป็นคนซื้อมาเองนะคะ ก็คือให้แกอยากให้แกได้นั่งสบายๆ ก็เลย ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ มันตามที่คลิปนำเสนอแล้วค่ะ เราจะแบ่งต่อคนอื่นดีกว่า ที่เขาไม่มี เราก็จะแบ่งให้ กกไม้ โอเค โอเค มา เดี๋ยวตายก่อนละบ่ กกไม้ข่อย อ้าว ความจำดีนะ
เจ้าลืมนะ
เออ เจ้าลืม ข่อยขี้ลืม โอเค เหนื่อยดีเด้อบาดนี้
มาดามมาอีก
เออ เบิ่งก่อน โอ้